อะไรกัดดังไหม
ไม่กาด เร็วเลย
<laughs> เพื่อไอติมเพื่อไอติม
ไม่ได้
เป็นไง <laughs> เป็นไงลูก
วันนี้เราอยู่ที่พัฒนาพัทยาน้อย
พัฒนา มันคือพัฒนา
ตอนนี้เราอยู่ที่พัทยาพัท
เรือกระดาเลย
พัทยาน้อยครับ แล้ว เป็นแพเออ แพ ฟุตตี้
ได้แก่
อ่า
ใช่ครับ
ได้สิ
เราเรา อ่า เราเดินไปด้วย
ซึ่งอยู่ใกล้ที่พักของเราครับที่พักของเราอยู่ฝั่งนู้น
เออ เออ ว้า
และ เดี๋ยวเราจะเข้าไปกันเลยนะครับ พัทยาน้อยอยู่ตรงเขื่อนสิรินธรนะครับ น้ำที่นี่เป็นน้ำจืดมีขึ้นตามแรงลมเหมือนทะเลเลยครับ เครื่องเล่นที่นี่ก็มีหลากหลายนะครับสไลเดอร์ก็มี banana boat ก็มีมีเยอะเลยครับ ที่นี่มีแพเยอะมากเลยครับ แต่ละแพก็จะมีเครื่องเล่นเป็นของตัวเองครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารแล้วก็เรา
ไปแล้ว ลูก
สั่งอาหารเรียบร้อยแล้วครับแล้วเราก็มาซื้อแมลงครับ
อ่าแมลงตัวนี้มันตายแล้วเหรอคะ
ใช่ครับ
มันเป็นยังไงอ่ะ
แมลงอะไร
เดี๋ยวแมลงที่น่าอร่อยมาก
เอาเอาดูดูตัวแรกตัวตัวแรกอ่ะแนะนำตัวแรกอันนี้คืออะไร
มดแดงครับ
หมดแต่อ่ะน้องน้องแก้มใส่
นี่
เดี๋ยว
อะไร
น่าจะยัง
อันนี้กินมาแดง
แมลงอะไรเอ่ย จิ้งอะไร
จิ้งหรีดครับ
ยิ่งดีกะ
อ่าเวลากินกินยังไงอะคะ
น้องเขาก็จะบอกว่าแมลงสาบ
เดี๋ยวอันนี้กี่อะไร
ตอนผีเสื้อเอ้ยไม่ใช่ดักแด้
หนอน ดักแด้
ดักแดกะ
ไหนกินกินยังไงกินอ่ะ
ก็อยู่ว่า
ก็ลองดิมดิกนี้นะคะ
อร่อยครับ
ลุงเขาบอกเขาเรือคายักคิดยังไงนะ
เวีย
ไม่ใช่ต้องรีวิวอร่อยสิไม่ใช่รีวิวแบบนั้น
อยู่นี่นะตอนนี้มันแบบ
อ่ะ
โม
แนะนำสำหรับมดแดงครับอร่อย
อืม
ดู
ใช่เป็นไง
อร่อยครับและสามมดแดงสามารถจะไปหลอกน้องได้ครับเพราะน้องชอบโดนมดแดงกัด
กลัว
<laughs>
เดี๋ยวอันนี้ เอาไปดอกเล่นเลยกะ
อุ้ยแม่กลัวแม่กลัวทำไงดีอ๋ออ๋ออ๋อ นี่เขาใช้มือเปิบกันเลยเหรอคะ
ค่ะ
อร่อย
<laughs>
ไม่เอาเลยเดี๋ยวดอกหมู
นี่หนูต้องกินนี่หนูหนูกินนี่อ่ะหักก้นให้ให้น้องกินหน่อยลองดูเอาหัวออกเอาหัวออก
รสชาติ รสชาติเปรี้ยวๆ
ลองลองลองเคี้ยวด้วยนะมันจะเอาปีกออกด้วยเอาปีกออก
เราเอาให้หมดละ
อ่าเคี้ยวอ่ะเคี้ยวให้กล้องดูด้วยอร่อยอร่อยลูกอร่อย อ่ะ
ก็ไม่
ไม่ขมค่ะหวานอร่อย
ไม่ขมเลยอร่อย เหมือนกินช็อกโกแลต
อ่ะลองลอง
เหมือนกินช็อกโกแลตนม
อ่ะลอง
ใช่ใช่ใช่มันเหมือนรสชาติช็อกโกแลตเอ้าไม่กินช็อกโกแลตเหรอ
เอาเร็ว
อันนี้ไม่ได้
อ่ะมาแม่ป้อนเองมา อ่ะแม่ให้
อ้าว ล็อกคอจับยัดเข้าปาก
แม่ แม่ให้นิดเดียว อ่ะมาอ่ะปาก มาค่ะมาเร็วใกล้ๆเร็วๆแม่ก็กินเนี่ยป๊าป๊าก็กิน นะ
เรื่องไหนแบบนี้
มาดูดู ทำไมพี่ก้าไม่กินดักแด้กินได้อร่อย
อร่อย หนูไม่ชอบดักแด้
ทำไมอ่ะ
อร่อย
หนูไม่ชอบแบบ
มันตายแล้ว
กินไปแล้วจะได้ไม่ต้องโดนมดกัดไง
อ่ะใช่
กัดมดก่อนเลย
ใช่ใช่นี่ รถไอติมจะมาแล้วนะ
ใส่โดน โดนยุงกัดอีกแล้วเหรอ
เร็วเลย
<laughs> เพื่อไอติมเพื่อไอติม
อร่อยไหม อร่อยไหมอร่อยไหม ตายแล้ว
<laughs>
เด็กมาก กินอีกไหม เอาอีกไหม
เก่งมากเก่งมากเยี่ยมเยี่ยม very good very good
เก่งมาก เอาอีกไหม
เอ็มหนูอยากเอาดอดีเดียว
อืมได้หาก่อน
ตอนนี้ตอนนี้แก้ไขก็ไม่ต้องกลัวมดแล้วเพราะว่ามด แก้ไขกินมดได้
ได้แล้วสายตัวสีเขียวว้ายตก
ยัง
นี่ที่มือพี่ อุ้ยไอติมกลับมาแล้วสาย เอ๊ะ
เอ้า
อะไรไป
มันติดคอ
อร่อย
ห้องน้ำตัวเองห้องน้ำมี
เฮ้ย
ไม่มี
เอาไม้เขียวสองตัว
มีน้ำล้าง
นี่นี่คือมดแดงอันนี้ใส่จะกินแม่เป้งหรือมดแดงครับ
เดี๋ยวบอกแดงไม่อร่อย
ลูก
เออมดแดงไม่อร่อย
นี่มันก็แม่เป้งเหมือนกัน มันเป็นลูกของมันลูกของมันอร่อย
เจ๊เจ๊อันเจ๊อะไรคืออะไรดองบอมปอม
โอ้ยหัวหอม หัวหอม อืมอืม
เอ๊ะสวัสดีเนี่ย เจ๊ได้กักดังไหม
ไม่กัด อ่า
มดกัดมดกัดมดกัดปากมดกัดปาก
อร่อยไหมอร่อย ทำเผ็ดเหรอเผ็ดเหรอสาย แต่รสชาติเป็นยังไงเผ็ดเลยใช่ไหม เผ็ดเหรอ
ดัก ดัก
เดี๋ยววันนี้เราจะมาชิมมะขามจากต้นสดๆเลยนะครับ ว่ามันจะรสชาติเป็นยังไง ต้นมะขามที่นี่สูงมากเลยครับการเก็บมะขามไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับผมเลยครับ แต่มันก็สนุกมากๆเลยครับ ก็
มะขามใน
แม่มาดู เฮ้ยนึกอะ
<laughs> อร่อยไหมอร่อย
ไม่ได้หนูละกักอะ
เหรอ
เดเดมึงดองดิง
โอ้ยอะไรนะไม้ติด
มือ
วิธีกินทำยังไงอ่ะ
ยังบอก
หักหักตรงปลายอ่ะหักตรงปลายอ่ะหัก
เหรอ หักเรียบร้อย
หักแล้วก็เดี๋ยวจิ้มจิ้มเกลือนิดนึงอ่ะจิ้มเกลือแล้วก็
อ่ะโชว์ดิโชว์โชว์มะขามก่อน
แม่ครับจิ้มเกลือแล้วจะกินยังไงอะ
อ่ะก็เอาจิ้มแล้วก็กัดทั้งอันหมดเลย
ฮะ
กัดไงจิ้มก่อนจิ้มก่อนจิ้มเกลือก่อนจิ้มเกลือก่อนจิ้มเกลือก่อน
แบบนี้เหรอ
จิ้มแล้ว
ไม่เอาเอาจิ้มลงอ่ะเอาเอานี่
จิ้มแล้ว
กัดเลย
ออกก่อน
เฮ้ย
นี่จริงๆกินทั้งเปลือกได้
เดี๋ยวเรากัดพร้อมกันเรากัดพร้อมกันอ่ะเอาเอาฝั่งนี้เอาฝั่งนี้
มาแกะเกลือกัน
ไม่ต้องไม่ต้องแกะไม่ต้องแกะ
จิ้มไม่ต้องแกะไม่ต้องแกะ
ทำไมไม่มากินไม่ลง
ถ้าแกะแล้วมันจะไม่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 เป็นไรมันกินได้
อ่ะเดี๋ยวป้ากินให้ดูอ่ะเดี๋ยวป้ากินให้ดูนี่นะดู
อ่ะให้ป๊าป๊ากินให้ดูก่อน
ดูนะดูนะดูนะ ดูนะดูนะ
เปลือกกินได้เหรอ
กินได้
ใช่
เปลือกรสชาติเป็นยังไงอะ
อ่าอ่าลองลองเอออย่ากินก็ <laughs> ไม่กินอย่างนี้เอาเอาแล้วลองลองลองเอานี่จิ้มอ่ะจิ้มอ่ะก้าวจิ้มกินพร้อมกัน กินพร้อมกันสิ
แจ๊บแจกไป
ก้าวเลยเลยยังไม่ต้องแกะเปลือกเชื่อแม่สิเดี๋ยวกัดกัดอ่ะกัดอย่าเยอะอย่าเยอะเกะคืออย่ากินเยอะเยอะ
กินได้
เป็นไง <laughs> เป็นไงลูก เปรี้ยว
อยากของหาย
เปรี้ยว กันใส่เป็นไงกันใส่เป็นไง
เบี้ย
อย่าอย่าเลียมืออย่าเลียมือ
เบี้ย
ผมขอตัวไปสำรวจทุ่งนาก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย